กว่าเอามวลอุปสรรคคาอุบาทหนตายพยาธิโพยภัยห่างหายสูญเสี่ยงสิทธิมูลมังทานังทานอกมาครอบมาเคนมาเวียนมาใกล้อย่าให้อย่าหนอย่าขนอย่าคองในห้องในฮับอย่าอับอย่าอ้าให้กล้าเก่งบุญให้นุนให้แน่น ให้นุนให้แน่นอย่าแค้นอย่าเขินคือเวินวังใหญ่คือไม้แก่นยูงคือสูงแก่นยางคือขางแก่นหังคือผังแก่นแคนคือแป้นแก่นมันให้มันแก่นกันคือขันแก่นน้ำนี่เด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามะ
อ่ามาขอน้ำเจ็ดบ่อครับผม
ในห้องในฮับอย่าอับอย่าอ้าให้กล้าเก่งบุญให้นุนให้แน่น
อ่าครับมาขอน้ำเจ็ดบ่อครับเพื่อเข้าไปทำพิธี
อย่าแค้นอย่าเขินคือเวินวังใหญ่คือไม้แก่นยุงคือสูงแก่นยางคือผางแก่นหัง
แห่พระเวทครับน้ำเจ็ดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ มาเอาแต่ค่ำแต่ดึกพอละแต่ดึกพอละครับดึกดื่นพอละครับก่อนคนตักมาครับ
คือผังแก่นแคนคือแป้นแก่นมันให้มันแก่นกันคือขันแก่นน้ำนี่เด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามะ
ก่อนคนตักคนไส้ครับ น้ำเจ็ดบ่อ อันนี้เป็นบ่อสุดท้ายแล้วครับได้เข้าวัดแล้วครับบ้านนี้
เอาอยู่ดีไม่แห้งได้ยายเด้อ เป็นโฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลานสุขภาพแข็งแรง
เอายาว
เอาครับ พิธีกรรมการแข่แห่น้ำอัญเชิญน้ำเจ็ดบ่อได้มาฮอดวัดฮอดวาแล้วครับ ครับ ได้มาฮอดวัดฮอดวาแล้วถึงวัดถึงวาแล้วครับ <coughs> นี่ครับฮอดวัดฮอดวาแล้วก็เป็นการอัญเชิญพิธีครับในการอัญเชิญน้ำเจ็ดบ่อครับครับ แล้วก็รอพิธีการการไปเอาไป แห่อัญเชิญพระเวทนำกันพอแล้วครับ